ครับแต่ให้คุณเปรมพูดถึง Fairtex Fight Road to ONE ซีซั่นสองวันนี้นะครับผม
ครับก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ ตอนแรกผมก็กำลังคิดๆอยู่ว่ามวยจะออกมาเป็นไง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสไตล์ไม่เหมือนกัน มันยังอาจจะดูไม่เหมือนเขาเรียกว่ามวยสไตล์ ONE ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าในรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเราจะใส่เป็นนวมธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็พอมารอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราอยากให้เด็กมีประสบการณ์เกี่ยวกับการการใส่นวมเล็กอะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ดูจากวันเนี้ยผมคิดว่าสนุกสนุกสนุกนะครับ โดยเฉพาะคู่ของเอ่อผู้หญิงนะครับของเชียร์นะครับโอ้โหใจนี่แบบผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ผลงานออกมาครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะผมคิดว่าเราได้นักมวยที่มีจุดเด่นแล้วก็เก่งขึ้นมาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้าสิบสาม กิโล หรือว่ารุ่น หกสิบแปด กิโล แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่รุ่น
ห้าสิบ
ห้าสิบแปด กิโลครับ
พอจบซีซั่นที่สองแล้วครับคุณเปรมครับ มองถึงซีซั่นที่สามนี้จะจะมาเร็วขนาดไหนครับคุณเปรมครับ
ซีซั่นที่สามนะครับ ผมก็มองไว้ก็น่าจะใจเนี่ยใจจริงอยากจะทำสักปีหนึ่งสองครั้งนะครับ ปีหน้าหวังลองคิดดูเพราะว่าปีหน้าเราก็มีแผนที่แทนที่จะให้นักกีฬาเนี่ยเข้ามาต่อยที่ลุมพินี เราอาจจะเดินสายไปบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้มันมีนักกีฬาที่อยู่ตามต่างจังหวัดจริงๆ ให้เขาได้มีโอกาสขึ้นมา เพราะอย่างที่บอกรายการของ Fairtex เนี่ยคนอาจจะยัง <coughs> ไม่ไม่ค่อยเข้าใจว่าบางคนเขียนคอมเมนต์ว่าทำไมเอามวยอะไรอย่างนี้มา แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเวทีของเราเราอยากจะเป็นมวยที่ให้กับโอกาสกับเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาต่อยในเวทีใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะในตามต่างจังหวัดมันก็จะเป็นเวทีภูธรเวทีเล็กๆอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ความรู้สึกของที่ได้มาเหยียบกับเวที
ลุมพินีที่เป็น
ลุมพินีเวทีระดับโลกอะไรของตำนานของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ
อืมตำนาน
เราก็เลยจัดอยากให้เด็กๆได้มีโอกาสเข้ามา เวลาเขาโตขึ้นเขาพัฒนาขึ้นเนี่ยสิ่งเนี้ยมันจะช่วยให้เขาได้พัฒนาเร็วขึ้น
อืมประสบการณ์อะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับอืมแล้วมีจังหวัดที่เล็งไว้ไหมครับผมว่าเป็นแบบจังหวัดใหญ่ๆหรือว่าอะไรแบบนี้ที่ไปจัดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ แน่นอนนะครับ เพราะอันนี้กำลังก็กำลังคุยกับทางฝ่ายสปอนเซอร์กับช่องเนี่ย เราก็อาจจะมีเราก็อาจจะไปแต่ของแต่ละภาคอะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแถวอีสานแถวภาคเหนืออะไรครับ ภาคใต้เราก็อยากจะไปด้วย เพราะว่าผมมองว่าช่วงเนี้ยรายการจัดมวยที่ไปหานักกีฬาพวกนี้ไม่ค่อยมีเลย
อืม
ถ้าถ้าพูดถึง
ครับ
น้อยน้อยมากเลย เราก็เลยอยากจะเปิดโอกาสพวกนี้ให้คัดเด็กๆของแต่ละภาคเนี่ยเข้ามา
อืม
แล้วก็มาจัด Road to One แล้วก็มาชิงแชมป์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหมือนที่ที่ตอนนี้ที่ที่ที่ทำอยู่เหมือนจะมีตัวเอ่อมวยไทยรากหญ้าใช่ไหมครับผมที่ทาง
ใช่ครับใช่ใช่ก็ก็มีมวยรากหญ้าส่งขึ้นมาที่เป็นเก้าแต้ม
ของไทยไฟท์ก็รวมกัน อืม อ่าใช่ใช่ที่คว้าชัยชนะไป
ที่ที่ได้ครับผมมันมันก็เป็นตัวอย่าง แต่เราก็อยากออกไปค้นหาเองด้วย
อืมอืม
ครับ
ดีครับดี แล้วอย่างอย่างวันเนี้ยที่เปลี่ยนจากเพราะเอ่อที่ผ่านมามันเป็นสามยกเนาะแต่พอเป็นแชมเปี้ยนชิพห้ายกเนี่ยตอนแรกนี่กังวลใจไหมว่าแบบนักมวยกลัวจะแบบต่อยห้ายกไม่ไหวเพราะว่าสไตล์การชกกับกติกาจะไม่จะจะไม่ค่อยเหมือนทั่วไปคือหมายถึงว่าก็เน้นการออกอาวุธเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองประเด็นที่ผมอยากลองคือ
ครับ
หนึ่ง เอ่อ เราอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูว่ามวยห้ายก
อืม
ยังทำความสนุกได้
อืม
ซึ่งวันนี้ผมก็เชื่อนะว่ามันออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งสองคู่ที่
ครับ
ที่เอ่อต่อยถึงห้ายกนะครับผม
ต่อยถึงห้ายก
ผมคิดว่ามันยังเป็นไปได้นะครับ ที่เราพยายามรักษามวยห้ายกขึ้นมาแล้วต่อยให้สนุกได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นบททดสอบให้เด็กอะครับ
ครับ
ว่าเด็กมีวินัยเตรียมความพร้อมการซ้อมขนาดไหนขึ้นมา
อืม
เพราะว่าจากที่สองรอบแรกต่อยเป็นนวมธรรมดา
ครับ
แล้วคราวนี้ต้องมาต่อยเป็นนวมเล็กใจอะผมคิดว่าทั้งสามคู่เนี่ยไม่น่าถึง
เออไม่น่าถึงห้ายกอืม
ห้ายกเลย นะครับ เพราะดูสไตล์ของแต่ละคนเนี่ย แต่วันนี้แบบพลิกล็อก
อ่า
นะครับ แล้วก็ต่อยออกมามัน
อืมต่อยได้สนุกจริงๆเลยเพราะโหคู่ผู้หญิงนี่ดูเดือดเลยดูเดือดมากโอ้โหแบบ
ใช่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 
ใจมันทำให้เห็นนะว่านักมวยไทยหญิงก็มีความสามารถแล้วก็ไม่ต่อยได้สนุกไม่แพ้ผู้ชาย
มีมีความสามารถใช่ ใช่ครับ แต่เสียดายที่ว่าโอกาส
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เราถึงอยากจะเน้นมวยผู้หญิงให้โอกาสมวยผู้หญิงได้ขึ้นมาครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีรายการไหนที่จัดผู้หญิงเยอะมากใช่ไหมอย่างมากก็คู่หนึ่งสองคู่อะไรเงี้ย
อืม
แต่เราพยายามที่สนับสนุน เพราะมันมีเยอะครับจริงๆ
ครับ
แล้วก็พวกผู้หญิงรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ผมว่าคนไทยสู้ได้นะห้าสิบกิโล
อ่า
ห้าสิบสองกิโลอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
มีสิทธิ์เหมือนอย่างสแตมป์
ครับ
ทำไมเราถึงทำ เอ็ม เอ็ม เอ ขึ้นมา
อืม
เพราะเรามองว่าในรุ่น ห้าสิบสองกิโลเนี่ยเราสู้ได้
ครับ
แล้วมันก็พิสูจออกมาเป็นจริงว่าเราสู้ได้
ครับอย่างที่คุณเปรมบอกครับว่าสนับสนุนมวยหญิงแล้วเป็นไปได้ไหมว่าในซีซั่นที่สามเนี่ยจะมีการเพิ่มรุ่นในการชิงแชมป์ในส่วนตัวนี้ขึ้นมาอีกเพิ่มเติม
ก็มีสิทธิ์ครับ แต่เราก็ต้องมาดูจำนวนของนักกีฬาของผู้หญิงก่อนดีกว่าว่า
อ่า อ่า
รุ่นไหนเนี่ยที่จะมีรุ่นที่เยอะและสูสีต่อยออกมาสนุก
อ่า
อย่างสมมติเราดูว่ารุ่น ห้าสิบหกจุดแปด เนี่ยมาดูกันแล้วแบบอาจจะมีแค่
โอ้
สี่ห้า คนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ยังไม่ควรจัดใช่ไหมก็ให้เด็กๆที่อาจจะจัดรุ่นน้อยหน่อย
ครับ
แต่ที่เด็กกำลังจะโตอะไรได้ไว้ค่อย
อืม
ปีหน้าอีกปีนึงค่อยจัดอะไรเงี้ยครับผม
ก็พูดถึงอย่างเมื่อกี้อย่างสแตมเนาะที่เป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับก็มีโอกาสไหมที่ในซีซั่นหน้าจะมีแบบเป็นรุ่น เอ็ม เอ็ม เอ บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่เห็นว่า Fairtex เองเนี่ยก็สนับสนุนเรื่อง เอ็ม เอ็ม เอ มานานแล้ว
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณพ่อน่าจะเคยจะเอา Tiger Strike มาตั้งแต่สองพันหนึ่ง
ใช่ก็
นานมาก
นานมากนะก็อยาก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 สนับสนุนนะครับนักกีฬาคนไทยให้ลอง
นานมาก
เอ็ม เอ็ม เอ อะครับผม เพราะว่าพูดจริงๆตอนเนี้ย <coughs> ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดหมดหมด
หมด
อ่ะ แค่สแตมถ้าถ้าที่ดู active ที่สุด
ครับ
นอกนั้นก็หมดแล้วไม่มีแล้วแชนนอนก็
อ่า
อ่ะ
ครับผมหมดสัญญา
ยังไม่รู้ว่าจะต่อยหรือยังไงหมดสัญญาหรือจะยังไงต่อ ยอดไก่แก้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อสัญญาหมดอะไรเงี้ยคือตอนนี้หมดแล้วเราอยากจะสร้างคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาให้โอกาสพวกเขาบ้างเพราะจริงๆเราเราเก่งกว่าเขาใน
ครับ ครับ อืม striking
striking ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะมันก็แค่อยู่การพัฒนาที่เกี่ยวกับ jiu-jitsu wrestling อะไรพวกนี้ครับคือแต่จริงๆผมมองว่าเด็กยังเขาเรียกว่าไงกลัวที่จะลองของสิ่งใหม่ๆนะเพราะเขาถนัดกับการที่แบบยืนเตะต่อยแล้วบางคนที่ต้องมาเริ่มแบบกอไก่ใหม่เนี่ยไม่อยากเปลี่ยนตัวเองแต่ถ้าเผื่อเขามองในภาพไกลว่าโอเคกว่าเราจะได้ขึ้นชกได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยปีหนึ่งสองปีมันก็มีความที่เราสามารถคิดและป้องกันตัวเองหรือว่าทำอะไรได้บ้างแล้วอย่างสแตมเนี่ยเริ่ม
ครับ อืม
เอ็ม เอ็ม เอ มาก็หกปีใช่ไหมมันก็
ใช่
พิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าเราพยายามเรียนรู้กับมันไปค่อยไปค่อยๆไปเรียนวันละอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งสองสามครั้งก็ได้เพื่อฝึกไปแล้วเดี๋ยวเราก็ชอบเองพอเรารู้เบสิกหรือหลักต่างๆ
ครับพอหลังจากที่จบในส่วนตัวซีซั่นสองแล้วครับในส่วนตัวรายการ Fairtex Fight ครับคุณเปรมมันจะมีตัวมวยรอบมาต่อเนื่องจากของตัวซีซั่นของตัว Road to ONE ตรงนี้เพิ่มเติมไงบ้างในอนาคตครับ
มีครับก็อย่างที่บอกปีหน้าเนี่ยเรากำลังวางแผนแล้วครับก็จะมีสปอนเซอร์อย่างที่เราจะไปโรดโชว์ที่เราก็จะร่วมงานนะครับผมเพราะฉะนั้นปีหน้าเราน่าจะเป็น quarter แรกมกรากุมภามีนาเนี่ยเราจะเดินสายแน่ไปสี่จังหวัดนะครับ
อืม ก็เท่ากับว่ามีโอกาสให้เด็กๆได้มากขึ้นนะครับอืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะผมมองว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยโอกาสยังเข้ามาถึงในกรุงเทพเนี่ยยัง
อ่าใช่ใช่ใช่
ยากยังน้อยเพราะว่าอย่างที่บอกวงการมวยคือมันต้องมี connection ต้องรู้จักฝากใครฝากเส้นสายอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้ว่ารายการใหญ่ๆเขาก็ยังไม่อยากรับเด็กพวกนี้เข้ามา
อืม อ่า อ๋อ
ผมก็อยากจะเป็น
บันไดเวที
เวทีนั้นอะบันไดนั้นอะให้เขาเขาได้เข้ามาได้เขาพัฒนาการตัวเองอะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยได้มาต่อยที่ลุมพินีแล้วนะ
อืม อืม
ความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนี้ออกทีวีสดออกช่องเจ็ดอะไรเงี้ยให้เขาให้เขาได้มี
อืม
build up เอ่อความมั่นใจ
ครับ
ในตัวเองครับแล้วพอเขาสามารถเติบโตได้เขาก็มองเห็นว่าอย่างที่บอก
อืม
Fairtex ได้ร่วมงานกับวันอยู่แล้วเขาก็มีเวทีให้เห็นแล้วว่าโอเคมา
ครับ อ่า
Fairtex Fairtex ซุปคุณพัฒนาตัวเองคุณได้ไปต่อวันลุมพินี
อืม
แล้วคุณเก่งที่ลุมพินีคุณก็ได้ไปต่อวันแชมเปี้ยนชิพเพราะฉะนั้นมันมีหนทางตั้งแต่
ครับ
Fairtex เป็น Academy จนถึงเข้าลีกใหญ่ไปเลย
อ่า อืมก็เรียกว่าต้นน้ำยันปลายน้ำ
ใช่ครับ
อืมเราไม่ไม่ได้เหมือนบางทีแบบว่าบางส่วนใหญ่คนจะมองว่า อ่าหมายถึงวันหรือว่าวันลุมพินีเนี่ยจะใช้วิธีการเอาเอาแต่นักมวยเก่งๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปไม่ได้แบบเหมือนเอามวยนักมวยชื่อเสียงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเราตั้งใจจะมีพื้นที่ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ เราตั้งใจเราอยากจะมีเด็กๆขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากหานักกีฬาที่แบบเป็นรุ่นต่อไป
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอก เจ็ดสิบ กิโลเราก็ไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมา
เออ
ใช่ไหมเราก็มีซูเปอร์บอลมีตะวันฉาย
ครับ ครับ
ก็แค่นั้นหมดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องควรหารุ่นใหม่ๆแล้วล่ะ
อืม
ค่อยๆปั้นค่อยๆไปอีก
ครับ
สองสาม ปี
ครับ
พอซูเปอร์บอลต่อยไม่ไหวแบบอายุ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อะไรเงี้ยมันมันก็คงว่าโอเคถึงอาจจะต้องวางมือ
ครับ
เราก็จะได้มีรุ่นต่อไปที่สามารถมาแทนรุ่นพี่ได้ เพราะยังไง
อืม
ความเป็นมวยไทย เราก็อยากจะมีแชมป์ให้เยอะที่สุด เราก็ไม่อยากให้เสียไปชาวกับชาวต่างชาติ
ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาพวกขึ้นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วค่อยๆปั้นเขา
อืม อืมก็คิดยังไงบ้างครับผมกับการที่ตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าชาวต่างชาติเนี่ยใช้แม่ไม้มวยไทยเอาชนะนักชกไทยมากกว่ามากกว่าที่ชาวไทยจะเป็นคนใช้
ผมคิดว่าเขามีความพยายาม
ครับ
<coughs> กับการที่จะมักชกมวย ผมไม่ได้มองว่าใช้อาวุธไม้มวยไทยทุกอย่างละเขาพยายามจะพัฒนาตัวเอง
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมความทุ่มเทในการซ้อมเขาซ้อมหนักมาก พอผมรู้เพราะว่าที่ค่ายมวยของผมเนี่ยฝรั่งซ้อมเนี่ยซ้อมหนักมาก แล้วก็การกินเขาก็กินอย่างถูกต้องมีวินัย การออกกำลังกายพวก strength training พวก power พวกอะไรเงี้ยเขาเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่คนไทยตอนเนี้ยเริ่มมีทำบ้างแล้วนะครับ แต่ความรู้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ทั่วถึง
อืม
กับสิ่งที่เขาควรจะทำให้ถูกถูกขึ้นมา
อืม
เพราะอย่างรายการผมเนี่ยผมก็พยายามให้โอเคเด็กต่อยเสร็จพยายามสอนพยายามให้ความรู้เขา
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้บางทีเราอ่านคอมเมนต์เนี่ยอุ้ยทำไมผู้หญิงดูอ้วนจังอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับ
อ่า ใช่
แต่ฝรั่งทำไมดูแข็งแรงอะไรเงี้ยเนี่ยครับมันมันโชว์ให้รู้ว่าคนไทยขาดในด้านนี้ที่จะพัฒนาขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีให้ความรู้เขาให้เขาได้รู้เกี่ยวกับการกินที่ถูกต้องออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบสำคัญหลักที่จะพัฒนาเข้าไป
อืมอืมอืม ครับ
นะครับแล้วยิ่งฝรั่งเนี่ยฝรั่งเป็นคนที่ชอบยังไงพัฒนาตัวเอง
อืม
ท้าทายและอยากเรียน culture มวยไทยจริงๆ
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็เขามองว่าพวกนี้มันเอามาใช้ได้อย่างจริง
อ่า
ใช่ไหมครับส่วนคนไทยคิดว่าจะมาทำแล้วพวกแบบ backspin อะไรอาจจะมั่วลูกมั่วจะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยเสียทรงลูกมวย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่กับฝรั่งมองว่าเฮ้ยมันได้ผลแล้วมันก็พิสูจออกมาแล้วหลายๆ ครั้ง ไม่ว่าจะในการ Fairtex One Championship อย่างเมื่อคืน
ใช่ครับ
spinning elbow
ใช่ครับ
อ่ะ
สอกกลับ
ศอกกลับเข้าใช่ไหมครับเพราะพวกเนี้ยมันบอกให้เห็นว่ามันได้ผลจริงๆ เพราะฉะนั้นคนไทยอย่าลืมมันเป็นแม่ไม้มวยไทยเราควรฝึกไว้บ้าง
ครับ
ใช้ในเรียกว่ายามจำเป็น
อืม ว่าเป็นไม้เด็ดเอาไว้อย่างน้อยเป็นไม้รับนะฮะ
ใช่
โอเคครับผมงั้นฝากถึง Road to ONE ซีซั่นเออหมายถึงตัว Fairtex Fight ด้วยครับผมที่ที่ตอนเอ่อเรตติ้งเรตติ้งตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างดีเลยใช่ไหมครับผม
ก็โอเคครับสำหรับเรตติ้งก็ดีนะครับคือคือเราพยายามอยากจะอย่างที่บอกเราพยายามทำ
กำลังดี
Fairtex Fight เนี่ยให้มันเป็นกีฬา
ครับ
นะครับผมเพื่อ
อืม
ตรงประเด็นกับทางลุมพินีกับทาง One Championship นะครับเราก็ขอขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนมาตลอดนะครับในตั้งแต่ เริ่มต้นของ Fairtex Fight แล้วกันเราก็พยายามจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญคือเราอยากให้โอกาสเด็กคนไทยได้มีโอกาสที่จะมาต่อยมวยไทยได้มีโอกาสที่จะมีความฝันแล้วทีนี้ครับยังไงก็ขอฝาก Fairtex Fight ครับยังไงซีซั่นสามซีซั่นสี่ซีซั่นห้ามาแน่นอนครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม Fairtex Fight กับ One Championship นะครับขอบคุณครับ
ครับ